สวัสดีครับ ผมชื่อสุรสิทธิ์นะครับ นามสกุลคำเสน อายุปัจจุบันจริงๆเนี่ยผมอายุก็ประมาณ เจ็ดสิบสอง ปีขึ้น เจ็ดสิบสาม ปี แต่ว่าในบัตรประชาชนผมเนี่ยก็อายุประมาณ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ ปี อายุมันจะมีความต่างกันนิดนึง ก่อนอื่นที่ผมจะมาที่นี่เนี่ย ผมก็ไปรู้มาจากเพื่อนบอกว่า เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง eBay เนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ บังเอิญผมไปเปิดในหน้าเว็บดู ไปเห็นเขาบอกว่าให้มาเรียนฟรี ผมก็เลยเข้ามาที่สถานที่แห่งนี้ครับ พอเข้ามาถึงแล้ว ผมก็ยังไม่เข้าใจ เพราะว่าผมเล่นอินเทอร์เน็ตไม่เป็น ทุกอย่างนี้ผมเคยไม่เคยเล่นมา เมื่อก่อนนี้ผมก็ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องด้านตัวคอมพิวเตอร์ เมื่อก่อนนี้ผมก็ทำงานอยู่เล็กๆน้อยๆเหมือนกัน ก็มีอาชีพเป็นอิสระมาตลอด แต่พอผมอายุมากขึ้น ผมรู้สึกว่ามันเหงา ก็เลยอยากจะมาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตด้วย แล้วก็เรื่องการทำมาหากินด้วย เพราะปัจจุบันนี้ผมก็ทำมาหากินเลี้ยงตัวเองอยู่แล้ว ไม่พึ่งลูก เพราะไม่อยากให้ลูกต้องมาเสียค่าใช้จ่ายสำหรับตัวผมเอง เพราะฉะนั้นการที่ผมมาเรียนที่นี่เพื่ออยากจะศึกษาว่า eBay คืออะไร แล้วจะได้นำไปใช้อย่างไร และอีกอย่างหนึ่งผมมองเห็นว่าขณะนี้ทุกคนที่มีปัญหาคือความชรา คนเราเนี่ยถ้าเกิดชราแล้วเนี่ยมีปัญหาก็คือไม่มีเพื่อนขาดเพื่อน ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมมาเรียนตรงนี้แล้ว ผมจะได้ไปบอกกับคนที่มีอายุมากๆว่ามาศึกษาหาความรู้จะได้ไม่เหงา ผมเข้ามาที่นี่เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออมันไม่เหงานะ มีนักศึกษาเด็กๆเยอะแยะไปหมด เราก็ทำให้เราสบายใจ คิดว่าถ้าเราไม่เหงาแล้วสุขภาพเราแข็งแรงด้วยเนี่ย มันจะทำให้โอกาสของคนชราหรือคนแก่ทั้งหลายเนี่ย มีความสุข ไม่ต้องมีให้ใครมาพูดบอกว่าสวไอ้วสเอ่อสวสูงวัย แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นว่าวสคือเราจะต้องไปพบกับวัยแห่งความสุข สวัสดีครับ ขอบคุณครับ